สวัสดีครับ เราอยู่ที่รายการถามอะไร ตอนนี้ผมอยู่ที่กองถ่ายไทบ้านเดอะซีรีส์ผมจะมาถามทุกคนที่ผมอยากจะถามและทุกคำถามที่ผมอยากจะรู้ ไป ทำผมที่ไหน
ที่บ้าน
เจาะหูทำไม
อยากเจาะครับ
กวนตีนเหรอ
บ่ได้กวน
ไม่ได้ถาม
โอ้ย
อายุเท่าไหร่
ครับเก้า
ครับทำไม อายุเท่าไหร่
สิบเก้าครับ
เกิดพศอะไร
สี่หนึ่ง
ตอบเต็มเต็ม
สองห้าสี่หนึ่งครับ
เล่นเป็นใคร
เล่นเป็นเฮิร์บครับ
ครับทำไมไม่ได้ถาม
เล่นเป็นเฮิร์บ
ไม่มีครับ ยิ้มทำไม
มึงส่วนตัว
อายุเท่าไหร่
ยี่สิบเอ็ดปีนี้
ไม่ได้ถามปีนี้ ปีไหน
สามเก้า
ถามว่าปีไหน
พศสองห้าสาม
ไหนบอกปีนี้ มีแฟนยัง
มีแล้วครับ
ครับทำไมบอกอยู่ว่าอย่าครับ ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิง
คบกันนานยัง
กูอยากรู้มึงตบกู
ไม่ได้ถาม กินข้าวยัง
กินแล้ว
ไม่มีครับอ่ะ
ไม่เหลือแล้วความเป็นพี่เป็นน้องกับกู
ไม่ได้คุยไม่ได้ถาม ใช่บอยพนมไพรไหม
แมนครับ
ภาษาไทย
ใช่ครับ
ถอดแว่นหน่อย
ฮะ
ถอดแว่น
อยากน้ำเบ็ด
ไม่ได้ถาม ซิงเกิลต่อไปมีวางแผนไว้หรือยัง
มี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 อยู่ครับมีฮะ
ยิ้มทำไมไม่ได้ถาม
เจ็บ
ไม่ได้ถาม มีแผนการตลาดไว้อย่างไรบ้างครับ
ก็มีอนาคตต่อไปก็ว่าจะขายตามแผงผักขายตามตลาดสดแถวแถวบ้าน
ไม่ได้ถามว่าจะขายที่ไหนนะฮะเราถามแค่ว่าคุณมีแผนการตลาดยังไง
ก็ก็การตลาดไง
อันนี้รู้แล้วเจ็บไหม
เจ็บที่ครับให้กูตีมึงไหมนะครับ
ชื่ออะไรครับ
ต้องเตครับ
ครับทำไม
ครับ
คิดยังไงกับบ้านเมืองปัจจุบันนี้
ยังไม่ได้คิดครับ ยังไม่ได้
ช้า
โอเคกับบ้านเมืองอยู่ครับ เราก็เป็นพลเมืองคนหนึ่งที่อยู่บ้านเมืองธรรมดาครับ
ให้เสนอความคิดไม่ได้ให้พูด
โอเคครับเราต้องให้คนไทยสามัคคีกันครับ
ผมถามถึงสถานการณ์บ้านเมือง
ก็โอเคครับ
ไม่ได้ให้ลงคะแนน ให้พูดสถานการณ์บ้านเมือง
สถานบ้านเมืองตอนนี้กำลังเจ็บครับ
ไม่ได้บอกไม่ได้ถาม
ให้ทุกคนสามัคคีกันครับ
ไม่ได้ให้เสนอ
หันมาตรงๆชื่ออะไรครับ
นนท์
ชื่อในวงการว่า
นารา วาซาบิมินิอะ
เป็นคนที่ไหนฮะ
บุรีรัมย์
ช้า ช้าพูดได้กี่ภาษาเรา
หลายภาษา
ภาษาไทย
ได้
เขมร
บ้าน
อังกฤษ
แย่
สวย
อื้อ
ไม่ใช่ เดี๋ยวนี้มีผลงานอะไร
ขับมอไซค์ไปศรีสะเกษ
มาอะไรในไทบ้านเดอะซีรีส์ครับ ช้า ช้า หน้าที่อะไรครับ
กินข้าว
สนับสนุนโดย บี เค ลดมันกระชับรูขุมขน สิวเก่าหาย สิวใหม่ไม่มา บี เค ครับ